ขอเดียวมากขอเดียว
ครับ อะไรอ่ะ
ร้อน เดี๋ยวมีอย่าง เออสายจัง สวัสดีค่ะโหดีใจมากที่มาสัมภาษณ์สี่แยกปทุมวันเลย
ครับสวัสดีครับ ครับผม
โอ้ทั้งแต่งตัวก็ตั้งเลย
เออแต่ง เข้าตู้ปลาไงอากาศอากาศหนาวครับ
เออ ค่ะแต่แต่อย่างนี้สภาพจะร้อนนะ
ร้อนมากครับ
เจ๋งนะคะ
ครับ
เออเป็นไงบ้างคะ
ดีใจมากครับจริงๆเป็นรายการที่ เอ่อใฝ่ฝันเหมือนกันเพราะว่าเพราะว่าเป็นรายการที่แบบว่าไม่ใช่ใครจะมาได้ง่ายๆแต่ว่าต้องมีคนที่แบบว่าเอ่อยอมรับเหมือนกันแล้วก็วันนี้ก็มาพูดคุยเรื่องของความสำเร็จของกัน นภัทรนะครับผมก็ เล็กแล้วก็ทีมงานทุกคน
นี่สำเร็จใช่ไหม
ใช่ครับที่เรียกกัน นภัทรมา
เออ สวัสดีต้องนั่งรถทัวร์รอบเลย
ใช่ครับเป็นบรรยากาศที่เราก็ ไม่เคยเจอครับเป็นเป็นเป็นการพูดคุยที่แบบว่าเอ่อ
อยู่เนาะ
ชิลครับแล้วก็คือเสียงเนี่ยออกไปหาคนข้างนอกด้วย
อุ้ยจริงเหรอ
จริงเวลาพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขารู้สึกหมดเลย
ได้ยินหมดเลยครับ
ไม่งงมากนะคะ
เรื่องความสำเร็จ กัน นภัทรฝากติดตามได้ครับผมในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมนี้นะครับแล้วก็ได้ฟังเพลงใหม่ล่าสุดด้วย
ค่ะ เออ ใช่ซึ่งวันนี้เราอุบไว้ก่อนเนาะ
เอาอุบไว้ก่อนครับยังฟังไม่ได้ครับ
วอนแฟนๆอยู่ที่เราลงด้วยค่ะ
ครับผม
แต่ดีเดย์เพลงใหม่มาวันไหน
สิบสองนะครับถ้าถ้าไม่มีเปลี่ยนแปลงนะสิบสองมีนาคมนี้นะครับพี่น้อง
วันวาเลนไทน์เลย
วาเลนไทน์ผ่านไปนานแล้วครับ
จริงเหรอแซวเล่น
นี่มันอยู่ยุคไหนครับเนี่ย โอเคครับ
เออแต่ว่าเป็นเพลงเกี่ยวกับความรักเนาะ
ความรักครับ
ได้ฟังแล้วเย่
ชอบไหม
ก็ดูซีรีส์
ดูเป็นเพลงที่เรารู้สึกว่า เอ่อ มันมีความแปลกใหม่ในความในความธรรมดา ในความธรรมดาที่มันมีความพิเศษ คือคือตอนแรกที่เราได้ฟังเนื้อร้องทำนองเนี่ยเราก็ชอบแล้วก็แล้วก็เป็นเพลงที่แบบติดหูง่ายมากนะลองฟังกันดูนะครับ
ชื่อเพลงว่า
เท่าที่รู้คือฉันรักเธอ
โอ้เพลงก็คือ
นะ
อืม
ลองต้องลองฟังครับสวีทกว่านี้
นั่นเหรอคะ
ครับ
สิบสองมีนาเนาะ
สิบสองมีนาครับ
ค่ะก็พูดถึงบอลลิสนิดนึงหน่อย
ครับ
อะไรไปถ่ายดาบอยู่ที่บ้าน
ดีใจครับก็เขามาถ่ายเอ่อปิดเทอมแล้วครับได้ปิดเทอมแล้วนะครับผมก็ตอนนี้ก็
ไปรื้อบ้าน
ใช่ ไปนอนที่บ้านครับ
นอนด้วยกัน
นอนด้วยกันครับ
แล้วมีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะ
คือวันนั้นน่ะ มีมีพี่แก้มด้วยมีตั้มด้วยแต่ว่าตอนแรกลิฟบอกว่าลิฟจะนอนก็เลย
อ๋อ
โอเค เลยชวนตั้มนอนด้วย ไม่ใช่จะได้มีเพื่อนเยอะๆไง
อ๋อ
คือคือแบบเออเดี๋ยวแบบเดี๋ยวลิฟคือเราก็
อ๋อ กลัวใจตัวเองกลัวใจตัวเอง
เราเราห่วงว่าลิฟจะแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวอยู่กันสองคนแล้วแบบว่าไม่ชินหรือเปล่า บ้านใหม่ด้วย
เฮ้ยคนเป็นไรแล้วเนี่ย
ก็เลยเอาตั้มมาด้วยแต่ว่าแต่ว่าตั้มนอนบนห้อง
ดาราเว้ยดาราดาราที่กัน
ครับ แต่ผมคือคือบนห้องผมใช่
อ๋อ
ไม่มีเตียงใช่
อ๋อค่ะ
ตั้มเขาทิ้งเตียงไว้ให้ผมลิ้นนอน แต่ว่าตั้มอ่ะนอนข้างล่าง นอนตรงพื้น
เฮ้ย
แต่ผมกับลิศอ่ะไม่ได้ไปนอนบนเตียง
เธอ
นอนข้างล่าง ลิศนอนบนโซฟา
เออ
ผมนอนเอาหัวพาดโซฟา แล้วก็คือนอนบนพรมอ่ะพื้นอ่ะใช่ครับ
แล้วเป็นไงล่ะคะ
ก็
ตื่นขึ้นมาถือดาบเลย
แทบไม่ได้นอนครับคืนนั้น
ไม่ทำอะไร
เล่นของเล่นไง คือวันนั้นผมมีตัวตัวใหม่ของใหม่มาด้วยแล้วลิศก็แบบลิศง่วงมากลิศบอกว่ากันนอนเถอะไม่ไหวแล้ว
บอยมาก
ช่วยต่อกันดิโอเคแล้วลิศก็ช่วยต่อทุกอย่างคือไม่เคยต่อมาก่อนนะแต่ว่าลิศช่วยเพราะว่าลิศบอกว่า รีบรีบต่อให้เสร็จแล้วรีบรีบนอนก็เลยช่วยต่อแล้วเสร็จมันก็แบบเร็วนอนนอนนอนเฮ้ยไม่อยากนอนลิศ นานๆจะได้มาดูหนังก่อน <laughs> ชวนดูหนังอะไรจนกระทั่งลิศก็หลับไปเอง ครับแต่ผมก็ดูหนังคนเดียว
ตื่นมาก็ถือดาบเลย
ตื่นมาก็ถือดาบ
ฟันกันปะคะ
เนี่ย ไปเรื่องอื่นตลอดฟันเฟินอะไรอ่ะ
อุ้ยแซวเล่น
ฟันเนี่ย
ค่ะ นี่เราเวียง
มีดาบมีอันเดียวไม่ได้ฟันกัน
ค่ะเอาเป็นว่า <laughs> เดี๋ยวไปไปฝากแฟนๆพรุ่งนี้บอกได้ไหมอ่ะ
ฝากแฟนๆด้วยนะครับผมพรุ่งนี้อะไรนะ
มีไง
อ๋อใช่ครับพรุ่งนี้ก็รับรางวัลนะครับผมซีเมอร์
ค่ะ
สองสาขาเนาะ
เออ
นะครับขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ กระหน่ำโหวตนะครับแล้วก็เสียตังค์ไปค่อนข้างจะหลายแสนเหมือนกัน มากๆกับรางวัลนะครับแล้วก็ จะผลิตผลงานดีๆนะครับให้กับแฟนๆได้ติดตามชมต่อไป
เดี๋ยวไปเชียร์
ครับ
ครับ
ครับ เดี๋ยวขอยืดเสิร์ตนะครับ
รับนายนะ
พอดีร้อนวันนี้
ว้า
โอเคครับ แล้วถ่ายรูปกับนางก่อนครับ
เดี๋ยวมันไม่หล่อ เดี๋ยวถ่ายให้อย่างนี้ดีกว่า